ตอนนี้นะคะพี่กำลังจะ ไปทำงานนะคะ ก็เลยจะเดินทางไปขึ้นรถบัสพนักงานนะคะ รถบัสพนักงานเขาจะจอดไว้ตรง หอพักพนักงานนะคะ แต่ว่าพี่ก็ เช่าห้องอยู่ข้างนอกนะคะ หอบนะคะ ตอนนี้หอบมากเลยเดินขึ้นเขาแบบ กรุบๆนะคะ นิดนึง เดี๋ยวจะให้ดูรถบัส นี่นะคะ ทางที่พี่เดินขึ้นไปนะคะ ขึ้นเขาแบบเบาๆ ออกกำลังกายกลางแจ้ง ตอนเช้า ตรงนั้นก็เป็นหอพักพนักงาน แล้วก็ อันนั้นรถบัส พนักงานนะคะ เฮ้ย เหนื่อย ใช้เวลาเดิน จากหอพักมานี่นะคะ ประมาณ ห้านาทีนะคะ ก็มาถึงรถบัสแล้วนะคะ ทั้งร้อนทั้งเหนื่อย